ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาตัดต่อปลายขากางเกงยีนและสอยตะเข็บข้างด้วยนะครับ มีตัดต่อปลายขาอยู่ 3 ตัวนะครับ สอยตะเข็บข้าง 3 ตัว เช่นกันนะครับ ช่างหนึ่งจัดให้นะครับตะเข็บแจ่มๆรีวายนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกตัวนึงคือ Rock Express นะครับ รีวายมีอยู่ 2 ตัวที่ตัดต่อปลายขานะ อีกตัวหนึ่งสอยตะเข็บอย่างเดียว ส่วนตัวรีวายที่ตัดต่อปลายขานะมีสอยตะเข็บข้างด้วยนะครับ แล้วก็ Rock Express ที่ตัดต่อปลายขาอย่างเดียวนะครับ จัดให้แจ่มๆเลยครับ ลูกค้าสนใจก็มาสามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้หรือแอดไลน์เบอร์โทรช่างหนึ่ง 0813977955 นะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับ ลูกค้าสุราษฎร์ธานีจัดให้หล่อๆสวยๆทุกตัวเลยครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่เข้ามาใช้บริการนะครับช่างหนึ่งจัดให้สวยๆทั่วประเทศไทยครับ ลูกค้าต่างจังหวัดสามารถส่งเข้ามา แก้ไขได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตยีนหรือกางเกงยีนนะครับรีเซ็ตทรงใหม่ได้ทั้งตัวไม่ว่าทั้งเสื้อแจ็คเก็ตยีนและกางเกงยีนนั่นเองครับร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะครับ แล้วก็ จัดให้ทั่วไทยเลยครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาใช้บริการครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย